จะทำเสาด้านเนี้ย ด้านเนี้ยจะทำเป็น modern เนาะ
เราพาดูรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับรถลุงนะครับ นี่นะครับรถลุงนะครับนี่คันนี้ละเป็นรถลุงไปแล้วเดี๋ยวรอวันรับ สวยมากนะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับข้างใน รีวิวรถลุงพลนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ข้างหลังนะครับ สีขาวนะครับสีขาวที่แรกนึกว่าสีบรอนซ์นะครับเป็นสีขาวนะครับ
ป้ากลับเลยใช่ไหม โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน ผมไปธุระแป๊บนึง
นี่ครับมาดูเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ สวยมากนะครับสีขาวนะครับเป็นสีขาวที่แรกนึกว่าสีบรอนซ์เนาะ ที่ลุงชี้อยู่ที่โชว์รูมแรก สวยไหมย่า
สวย
สวยมากเนาะ
สวยมากและหรูมาก
ก็ยินดี ยินดีกับลุงพลป้าแตนนะครับ
ยินดีอ่ะยินดีกับเขาด้วย
อ้าวเราเดินมาทางไหนกี่นี่
ยังตื่นเต้น แอดมินก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ
แม่ใจ โอ้อันนี้เขาล้างรถบอก
ล้างรถนะครับเป็นโฟมนะครับเนี่ย
เป็นโฟมบอก อ๋อจริงใจแล้วเขาล้างรถ
ครับเนี่ยนะบัดนี้นะ
อะไรครับนินทาอะไรครับนินทาอะไรครับ
ครับเนี่ยนะบัดนี้นะ พูดกลมหนากลมตาเบิ่งคุณเน็ตงาน
ก็อยากกินกาแฟมั้ง
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่พี่เปิดประตูรถแล้วเมื่อกี้นี่
คุณเน็ตงาน
ผมจะเลี้ยวไปเตางอยแล้ว
พี่
เอาลุงมาขวาไป
ฮะ
หาเงินทางก่อน
ลุงทำงานทำงาน
ลุง อาชีพนินทาลุง
ไม่ได้นินทาได้ยินจนเจอสองหูเลย
ได้ยินว่าไงเนาะน้องไหนว่าหูนึงเสีย
น่ะ
ตอนตอนนี้หูมันเริ่มได้ยินแล้วครับ
ไปหาหมอแล้ว
อ๋อเริ่มได้ยินแล้ว
เริ่มได้ยินแล้วครับ
ตอนนี้ลุงกำลังหาค่างวดรถนะครับ
ตอนนั้นยังอื้อเลย ตอนนี้ใช้ทั้งยาหยอดใช้ทั้งยากิน
ไม่ต้องข้ามโฆษณานะครับมนโอม
ครับใครดูอยู่นะครับใครใครได้ยินคลิปนี้นะครับบอกประกาศให้โลกชาวโลกรู้เลยครับว่าอย่า อย่าข้ามโฆษณาลุงที่พูด
อย่าข้ามโฆษณานะครับ
เหมือนได้ไหว
จะสังเกตนะครับตอนที่เราเดินไปทุกคนจะยกมือขึ้น ตอน
อืม
แต่ตอนกลับนี่ก้มหน้าครับ
กลับทุกคนจะก้มหน้า
ทุกคนจะผม
ถามแล้วแล้วถามแล้วแล้วไอ้
เพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับ
ถามว่า
หาทางงวดสองแล้วกัน อือมานะ
เพราะว่าอะไรครับก้มหน้าเพราะอะไรครับ
ก้มหน้า
หาเงินครับ
หาเงิน
หาเงินครับ
สาขาใหญ่มากนะครับ สกลนครสาขาสนามบิน
เปิดทิ้งไว้เลยนะครับเปิดทิ้งไว้เลยนะครับเครื่องหนึ่งช่องมนโอมใช่ไหมครับ
มนโอมครับ ช่วงนี้แจ้งเตือนบ่อยมาก
เดี๋ยวจะต้องเปิดทิ้งไว้เลยนะครับ
ลุงเอาสักวันละยี่สิบคลิปนะครับ
เชิญทางนี้หน่อยครับถึงว่า
โอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ร้องเรียกนะครับ โอ้อยากถ่ายรูปกับลุงพลเนาะ
ป้าแตนมาครับป้าแตน
โอ้เสียงกรี๊ดลั่นโชว์รูมนะครับตอนนี้
ป้าแตนด้วยนะครับป้าแตน เดินหนีเลย
แม่บ้านแม่บ้าน
พวกเขาข้างในรู้ป่ะ
เป็นห้องรับรองนะครับ
ข้างนอกดีกว่าพ่อ
ได้แล้วลุงโดนโดนลากเข้าไปแล้วลุง
ไปครับดึงลุงเข้าไป
ลุงโดนฉุดเข้าไป
ลุงลุงโดนฉุดไปไปเปิดประตูดูเอาลุงผมไปไหนมา
จะจะเอาลุงผมไปไหนครับ
เงียบก่อนกลับนะครับ
โอ้ยแบตเตอรี่หมด แบตหมด
แม่เราอยากเห็น แม่เราจะเห็นแม่เราเป็น เอฟ ซี
ป้าป้า
ป้าป้า
ลุงโดนชุดป้า
ป้าแตน
อุ้ยห้องนี้น่าเข้าเนาะ
ขอเข้ามาครับ
ชุดเลยค่ะฮะจะหนีได้ชิ้นใหม่
ยิ้มสวยๆออม ยอดแล้ว มาเลย
เดี๋ยวกำลังเรียนมา
แม่เราเป็น เอฟ ซี ลุงพลเราอยากให้ท่ายแม่เราอยากเห็นมานะเราสั่งไว้ ว่าเรามาซื้อรถค่ะให้ถ่ายรูปกันลูก
โอ้ของมีเย็นเป็นอายุเราลุงเย็น
นี่ครับ เอฟ ซี ของลุงนะครับ บอกว่าถ้าลุงมาให้แวะเรียกนะครับ
แม่แม่หนูอยากเห็น
วาสนาที่ออกที่นี่ เอฟ ซี เยอะรู้แล้วทำไมได้ออกที่ เอฟ ซี เยอะ
ผมก็อยากโดนชุด
ไม่ไพ่กัดชุดดอก
เอฟ ซี เยอะ
ไอซีถ่ายอยู่นี่ก่อนไหม นั่งกินกาแฟก่อนไหม
นั่งกินกาแฟก่อนลุง
อืม
สงสัยงวดนี้จะถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วแหละ
นั่นแน่
แม่น
ทำไมเราอยากรู้ทะเบียนก่อนวันที่สิบหกจริงเลยลุง
ทะเบียนแดงป้ายแดงนะ
เราแอบมาโทรถามเขาว่าทะเบียนอะไรคะเราก็
ถามได้ป้าถามได้
มีแอบสองคนนี่
ป้ายป้ายแดงมันต้องถามป้ายแดง
ถามได้ครับ เพราะว่ามันมันเป็นรถ
ป้ายแดงส่วนใหญ่ก็จะ
ทะเบียนเขาเขาทำสัญญาแล้ว
นั่นน่ะป้ายแดง
ลุงลุงครับ
วันที่สิบห้าเราก็โทรมา
ปากกาปากกา
กว่านี่
มันล้นแดงแดง
วันที่สิบห้าก็โทรมาถามว่าทะเบียน
อุปกรณ์หากินครับ
หาซื้อไปก่อน
วันนี้เมื่อมารีบๆป่ะเนี่ย
ตามหลังตามหลังยังไม่รู้ <laughs> ยังไม่รู้ตามอย่างเดียว
ไม่หงอหงออยู่
ลุงพาหาคอนเทนต์ทั้งวันนะวันนี้
ดีนะครับขอบคุณครับ
ต้องมีคอนเทนต์
ของจริงอะไรของจริงเนี่ย
เมื่อวานของจริงป่ะป่ะเนี่ย
ร่วมเกินไปหรือเปล่า
ของจริงนะ
สังเกตดีๆนะครับ
สังเกตดีๆนะครับ
จำทะเบียนให้ทันนะครับ
ต้องสังเกตทะเบียน
เอาไปต่อถึงรถครับไปท่านหอดแปดนาทีอยู่ เดี๋ยวเราตามลุงไปต่อนะครับไม่รู้จะพาไปไหนอีก นี่ครับลุงก็มาดูรถนะครับวันนี้ ของจริงก็สวยมากนะครับ เมื่อกี้ก็มี เอฟ ซี นะครับกรี๊ดลั่นโชว์รูมนะครับล็อกตัวลุงพลเข้าไปในห้องนะครับ ขอถ่ายรูปนะครับขอถ่ายรูป เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับที่โชว์รูมโตโยต้าสาขาสนามบินนะครับ เราตามลุงไปนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ